สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ A Normal Family เรื่องราวของสองพี่น้องอย่างแชวานและแชกิว ซึ่งต่างคนต่างแต่งงานและก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองครับ แต่ชีวิตของทั้งคู่ต้องเปลี่ยนไป เมื่อลูกๆของพวกเขาทำการก่ออาชญากรรมอันอุกอาจร่วมกัน ทั้งสองครอบครัวจึงต้องหาทางออกที่ดีที่สุดท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากจะยอมรับได้ ว่ากันตามตรงแบบไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ ผมรู้จักกับภาพยนตร์เรื่อง A Normal Family เป็นครั้งแรกเนี่ยจากการได้รับรู้ถึงชื่อไทยของมันครับ โดยภาพยนตร์ตั้งชื่อภาษาไทยว่า ลูกฉันเป็นคนดี ซึ่งเป็นวลียอดฮิตที่มักจะถูกหยิบยกมาใช้ เมื่อพ่อแม่ต้องการจะปกป้องลูกของตัวเอง หลังจากที่คนเป็นลูกได้เข้าไปพัวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควรครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เป็นชื่อภาษาไทย ที่ดูจะเข้ากับบริบทของภาพยนตร์ได้อย่างแนบเนียนมากๆ โดยต้นฉบับที่แท้จริงของ A Normal Family มาจากนิยายที่มีชื่อว่า The Dinner จากปลายปากกาของ Herman Koch โดยนิยายเรื่องนี้ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มาแล้วถึง 3 ครั้งจาก 3 สัญชาตินะครับ ได้แก่ภาพยนตร์เนเธอร์แลนด์ อิตาลี และภาพยนตร์ฉบับฮอลลีวูดครับ ซึ่งทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกตามตรงครับว่า มันได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แม้ว่า A Normal Family จะเป็นการดัดแปลงครั้งที่ 4 ของนิยายเรื่องนี้แล้วนะครับ แต่มันนับเป็นครั้งแรกครับที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะไม่ใช้ชื่อเรื่องว่า The Dinner ตามนิยายต้นฉบับครับ ซึ่งการตั้งชื่อเรื่องว่า A Normal Family ก็ดูจะมีนัยยะและเสียดสีความผิดปกติที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตัวละครได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเรื่องที่แตกต่างเท่านั้นนะครับ แต่ A Normal Family ยังกลายเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับคำวิจารณ์ดีที่สุดในทุกเวอร์ชั่นอีกด้วยครับ ตัวหนังมีโครงสร้างที่แข็งแรงและก็มีความพยายามอย่างชัดเจน ในการจะทำให้จุดเริ่มต้นและจุดจบของภาพยนตร์นั้น มันดูเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกัน แต่แตกต่างกันในแง่ของความรู้สึก รวมไปถึงบริบทที่พลิกกลับด้านอย่างสิ้นเชิงครับ ซึ่งจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของภาพยนตร์ด้วยในเวลาเดียวกัน โดย A Normal Family เปิดเรื่องด้วยการพาผู้ชมไปพบเจอกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญกลางสี่แยกแห่งหนึ่งครับ หลังจากทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง เจ้าของรถยนต์สุดหรูได้กระทืบคันเร่งสุดแรงเพื่อพุ่งชนคู่กรณีจนเสียชีวิต พร้อมกับทำให้ลูกสาวของคู่กรณีบาดเจ็บสาหัส เจ้าของรถสุดหรูได้ว่าจ้างให้แชร์วาน ทนายความผู้ให้ความสำคัญกับชัยชนะมากกว่าความถูกผิด มาดูแลคดีให้กับตัวเขาเองครับ ในขณะที่เด็กสาวผู้เคราะห์ร้าย ถูกส่งไปโรงพยาบาลภายใต้การดูแลของแชกิว นายแพทย์ผู้เคร่งครัดในหลักการ และหมายมั่นจะช่วยเหลือชีวิตคนมากกว่าการแสวงหากำไรครับ เพียงแค่สถานการณ์สั้นๆในช่วงเปิดเรื่อง ก็สามารถทำให้ผู้ชมเข้าใจได้ถึงวิธีคิด ตัวตน ทัศนคติ และก็คุณธรรมภายในใจของทั้งสองตัวละครได้อย่างชัดเจนครับ จากจุดเริ่มต้นที่สองพี่น้องต้องรับมือกับเหตุการณ์เดียวกันในสองแง่มุม ความสัมพันธ์และเข็มทิศภายในใจของพวกเขา ค่อยๆถูกทดสอบ จนนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ครับ ในภาพที่กว้างขึ้นของครอบครัว การมีอยู่ของทั้ง 4 ตัวละคร ถูกวางตำแหน่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และก็เต็มไปด้วยข้อขัดแย้งที่ทำงานกับผู้ชมได้ตลอดทางครับ คนหนึ่งคือคนที่เยือกเย็น และก็รับมือกับสถานการณ์ด้วยข้อมูลทางกฎหมาย อีกคนหนึ่งคือผู้ที่ยึดมั่นในความถูกต้อง คนหนึ่งเป็นแม่ที่ต้องการจะปกป้องลูกอย่างสุดชีวิต และอีกคนหนึ่งมีสถานะเป็นคนนอก ซึ่งเป็นตัวแทนสายตาของผู้ชมครับ โดยผมไม่มีข้อมูลนะครับว่า 2 ตัวละครหลักของเรื่องเนี่ยถูกเขียนให้ทำอาชีพอะไรในหนังสือต้นฉบับ แต่ผมคิดว่าการที่ A Normal Family เลือกให้ทั้งสองตัวละครนี้เป็นแพทย์และทนายความนั้น มันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องและก็ชาญฉลาดมากๆครับ เนื่องจากทั้งสองอาชีพนั้นเป็นงานระดับแถวหน้า ที่ต้องอาศัยคุณธรรมและจริยธรรมในการดำรงอาชีพสูงมากๆ ทนายความนั้นสามารถเปลี่ยนผิดให้กลายเป็นถูกได้จากการเลือกใช้คำพูดของเขา เช่นเดียวกันกับแพทย์ที่สามารถกำหนดลมหายใจของคนไข้ได้ หากว่าเขาต้องการจะทำครับ ไม่ใช่แค่เพียงสถานการณ์ในช่วงต้นเรื่องเท่านั้นนะครับ แต่อุดมการณ์ของตัวละครเนี่ยยังถูกเขย่าอย่างรุนแรง เมื่อลูกๆของพวกเขากลับกลายมาเป็นคนก่ออาชญากรรมซะเองครับ ภาพยนตร์ได้พาผู้ชมและก็ตัวละครไปพบกับสถานการณ์อันน่ากระอักกระอ่วนใจ โดยแม้ว่าผู้ชมจะทราบดีถึงความถูกต้องเหมาะสม และสิ่งที่ควรจะเป็นตามครรลองของสังคมนะครับ แต่หากลองสวมหมวกของความเป็นพ่อแม่ของตัวละครเอาไว้ การตัดสินใจส่งลูกของตัวเองเข้าเรือนจำมันก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะทำได้โดยง่ายเหมือนกันครับ นอกจากเรื่องของความรู้สึกแล้ว ตัวหนังพยายามจะทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อในทางออกทั้งสองด้าน พร้อมกันนั้นก็พัฒนาความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร จนเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นแก่พวกเขาในทิศทางที่น่าสนใจมากๆครับ โดยเฉพาะกับคำถามใหญ่ของเรื่องครับว่า คุณงามความดีที่สั่งสมมาตลอดชีวิต มันสามารถหักล้างความผิดที่เกิดขึ้นได้ไหม และลูกๆของพวกเขาสมควรกับการได้รับโอกาสครั้งที่2หรือเปล่าครับ ซึ่งคำถามเหล่านั้นมันก็เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องราว ไปสู่ตอนจบที่ผู้ชมเนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอนครับ แต่อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า โครงสร้างที่แข็งแรงของภาพยนตร์นั้น มันก็ส่งผลเสียกับเรื่องราวในบางแง่มุมเช่นกันครับ ชัดเจนที่สุดก็คือการที่ตัวหนังพยายามจะยึดมั่นในโครงสร้างของตัวเอง ด้วยการกำหนดตอนต้นและตอนจบเอาไว้อย่างรัดกุมครับ ซึ่งตัวหนังก็สามารถใช้โครงสร้างนั้น ในการบริหารจัดการเรื่องราวของตัวเองได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงองก์สุดท้าย โครงสร้างที่แข็งแรงของภาพยนตร์ มันเริ่มส่งผลเสียต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวละคร เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาของภาพยนตร์ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันขาดความเป็นธรรมชาติครับ และดูมีความพยายามจะผลักดันให้เรื่องราวเนี่ยดำเนินไปสู่ตอนจบที่ถูกกำหนดเอาไว้มากเกินไป โดยแม้ว่าการที่ตัวละครเกิดการเติบโตและก็เปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ในเรื่องนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ รวมถึงตัวหนังเนี่ยยังมีแก่นสารที่ต้องการจะนำเสนออย่างชัดเจน ซึ่งก็เป็นแก่นสารที่ผมชอบ และคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปครับ แต่วิธีการที่ตัวหนังเลือกใช้ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มันกลับเป็นวิธีการที่โฉงชาง แล้วก็ดูจะมีความประดักประเดิดอยู่ครับ ซึ่งมันสวนทางกับโทนที่ตัวหนังเป็นมาตลอดทั้งเรื่อง จุดที่ทุกอย่างของเรื่องเนี่ยโคจรมาบรรจบกัน มันจึงกลายเป็นความเร่งรีบ รวบรัด แล้วก็กำปั้นทุบดินจนเกินไปครับ จนกลายเป็นการระเบิดอารมณ์ของตัวละครที่ทั้งเคว้งคว้าง แล้วก็ดูจะขาดความน่าเชื่อถือ ซึ่งเมื่อรอยแผลใหญ่ของเรื่องมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด A Normal Family จึงไม่เหลือเวลาให้แก้ตัวครับ และก็จำเป็นต้องจบเรื่องราวของตัวเองลง พร้อมกับรอยแผลนั้นอย่างน่าเสียดายครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า A Normal Family เป็นผลงานที่มีดีมากกว่าเสียอยู่หลายเท่าตัวครับ เพราะแม้ว่าผมจะไม่ได้ชื่นชอบวิธีการที่ตัวหนังเลือกใช้ในช่วงองก์สุดท้าย แต่ด้วยเนื้อหาสาระ และการจัดวางการเล่าเรื่องในเชิงของโครงสร้าง มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่แข็งแรง แล้วก็กระแทกใจของผู้ชมได้อยู่ดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากตอนจบที่ตัวหนังมอบให้ ซึ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกจุกอก เจ็บแค้น แล้วก็หดหู่จนลุกไม่ขึ้น ภาพยนตร์สามารถเขย่าจิตสำนึกของผู้ชมได้อย่างสั่นสะท้าน ผ่านการสร้างบททดสอบอุดมการณ์และก็สถานการณ์อันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของตัวละครครับ เมื่อผสมรวมกับการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคน มันก็ยิ่งทำให้ A Normal Family เป็นผลงานที่ควรค่าแก่การรับชมมากยิ่งขึ้นครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง A Normal Family ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การมองปัญหาอย่างรอบด้าน คือรากฐานของการตัดสินใจอันเที่ยงธรรม ก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นด้วยคำพูดของตัวละครอย่างแชวานนะครับว่า ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ ผมยิ่งเข้าใจหัวอกของพ่อแม่มากขึ้นเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ผมกลับเข้าใจลูกของตัวเองน้อยลงทุกที ประโยคดังกล่าวสะท้อนโดยตรงถึงช่องว่างในความสัมพันธ์ของครอบครัว ทั้งด้วยความแตกต่างของช่วงอายุ วัฒนธรรม และก็กรอบของสังคมในยุคสมัยที่แตกต่างกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งตัวหนังได้แสดงให้เห็นนะครับว่า ทั้งสองครอบครัวต่างตกตะลึงพรึงเพริด และก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่ลูกชายและก็ลูกสาวของพวกเขาเป็นเลยครับ ในมุมหนึ่งภาพยนตร์ก็ชวนให้เราตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า อะไรที่ทำให้เด็กวัยรุ่นสองคนเนี่ยหิวโหยความรุนแรงได้มากขนาดนี้ครับ เพราะไม่ใช่แค่การก่อเหตุอาชญากรรมอันอุกอาจของพวกเขาเท่านั้น หากแต่พวกเขายังสามารถนั่งรับชมภาพข่าวอาชญากรรม เอาใจช่วยฆาตกรผู้ก่อเหตุ และก็ส่งเสียงร้องดีใจเมื่อมีผู้เสียชีวิต โดยที่ไม่มีอาการสะทกสะท้านเลยครับ ก่อนที่ตัวหนังจะโยนคำถามข้อใหญ่ใส่ตัวละครนะครับว่า พวกเขาประเมินคุณค่าของสิ่งต่างๆ จากอะไรกันแน่ครับ การที่เหยื่อผู้ถูกกระทำนั้นเป็นเพียงคนจรจัดทำให้คุณค่าชีวิตของพวกเขาสำคัญน้อยกว่าเด็กวัยรุ่น ที่กำลังจะมีอนาคตอันยาวไกลรออยู่หรือไม่ หรือการที่ชีวิตของคนจรจัดนั้นไม่มีใครเหลียวแล มันควรค่าแก่การถูกลิดรอนสิทธิ์ในการมีลมหายใจของเขาหรือเปล่า อีกหนึ่งประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ การที่เหล่าตัวละครพ่อแม่พยายามจะปกปิดความผิดของลูกๆ มันคือการปกป้องอนาคตอันสดใสของพวกเขา หรือเป็นการปกป้องความล้มเหลวในการเป็นพ่อแม่ของตัวละครกันแน่ครับ ในภายนอกแล้ว พวกเขากำลังปกป้องอาชีพและก็ชื่อเสียงทางสังคมของตัวเอง หากแต่ภายในแล้วเนี่ย พ่อแม่ทั้งสองครอบครัวต่างก็ตระหนักได้ครับว่า การเลี้ยงดูของพวกเขาคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมของลูก และการปกปิดความจริง มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการยอมรับในความล้มเหลวของตัวพวกเขาเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูกๆของพวกเขาเนี่ยไม่แม้แต่จะแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเลย สุดท้ายนี้ตัวหนังได้ชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า เส้นแบ่งทางศีลธรรมของเราอยู่ตรงไหน เราจะยอมทำเรื่องที่เลวร้ายเพื่อปกป้องคนที่รักหรือไม่ และอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างความรัก และก็หลักการที่ตัวเรายึดมั่นในฐานะการเป็นมนุษย์ที่ดีของสังคมครับ อีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจของภาพยนตร์เกิดขึ้นจากอีกหนึ่งประโยคของแชวาน ซึ่งเขาพูดถึงการกระทำของลูกเอาไว้ได้อย่างแหลมคมครับว่า พวกเขาไม่ใช่แค่ยังเป็นเด็ก แต่พวกเขากำลังใช้ความเป็นเด็กเพื่อจะหาผลประโยชน์ในสถานการณ์ครั้งนี้ คำพูดดังกล่าวเนี่ยมันยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อมันออกมาจากปากของพ่อแม่ที่อยากจะปกป้องลูกอย่างสุดหัวใจครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธความจริงในสิ่งที่ลูกของเขาเป็นไม่ได้ ซึ่งการปกป้องลูกนั้นมันขึ้นอยู่กับมุมมองครับ การทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยการส่งลูกเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หรือการปกปิดความผิดที่เกิดขึ้น ต่างมองเป็นการปกป้องลูกได้เหมือนกันทั้งหมด และไม่มากก็น้อย การตัดสินใจของพ่อแม่นั้นย่อมส่งผลโดยตรงต่อการรับรู้ และการนิยามตัวตนของลูกๆครับ ดังนั้นการตัดสินใจที่ถูกต้องและก็เที่ยงธรรม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในกรณีนี้ครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั้นย่อมเกิดมาจากการมองข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ตัดทอนอคติและผลประโยชน์ส่วนตัว และที่สำคัญที่สุดก็คือ การไม่ผูกโยงการตัดสินใจของตัวเอง เข้ากับความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือการมองเด็กวัยรุ่น2คน ในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง และก็ลองจินตนาการถึงพวกเขาในฐานะเหยื่อของเหตุการณ์นี้ดูบ้าง และหากเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะยังอยากให้ผู้กระทำผิดได้รับการปกป้องอีกหรือไม่ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ